แสงดาวไม่ได้กลับไปหาครูเทพหรอล่ะ
ใช่จ้ะ ถ้าคุณเจอพี่แสงดาวฝากบอกด้วยนะจ๊ะว่าครูเป็นห่วง ครูไม่เคยถือโทษโกรธพี่แสงดาวเลย
ฉันเองก็ยังไม่เจอแสงดาวเหมือนกัน ถึงได้มาถามจากล่านี่แหละ
ทำไมพี่แสงดาวต้องหลบหน้าทุกคนด้วย ที่ศรีวรรณาก็ไม่ยอมมา
หรือว่าที่ศรีวรรณาไม่มีงาน นางก็เลยแอบไปรับจ็อบแบบที่เคยทำไง
แต่ยังไงฉันก็ชักจะเป็นห่วงพี่แสงดาวแล้วสิ
ก่อนจะสุมหัวกันเป็นห่วงคนอื่น ห่วงอนาคตตัวเองก่อนจะดีกว่าไหม โดยเฉพาะเธอ
คุณพูดอะไร แล้วทำไมล่าต้องห่วงตัวเองด้วย
เดี๋ยวคุณภูก็คงบอกพวกแกเองแหละ
คุณครู
วันนี้ทุกคนกลับไปก่อนนะ ตารางงานที่เราคุยกันไว้ก็ยกเลิกไปก่อน ส่วนเรื่อง งานเปิดตัวก็ต้องขอเลื่อนไปก่อนเหมือนกัน
ทำไมล่ะคุณภู
นั่นสิครับ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ภูใครส่งอะไรมาตอนนี้ เฮ้ย
น่ารักจริงๆ
คลิปออกสื่อไปทั่วแล้วนะครับ ว่าสาวน้อยร้อยไมค์เคยทำงานอย่างว่ามาก่อน ผมว่าชักจะไม่เข้าท่าแล้วนะครับ
ผมจะแก้ไขเรื่องนี้เองครับ
แกจะแก้ไขยังไง ก็เห็นอยู่แล้วว่านางเด็กเนี่ยเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน ถ้าขืนนางเด็กล่ามาอยู่ในค่ายนะ มีหวังภาพลักษณ์ของนักร้องในค่ายเราเนี่ยไม่มีเหลือแน่
ล่าเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะครับ ผมเป็นพยานให้ได้เพราะว่าวันนั้นผมก็อยู่กับล่าด้วย
แค่พูดปากเปล่าว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำใครจะเชื่อ นักร้องดีๆของเรา จะพลอยถูกมองว่าหากินอาชีพอย่างว่าไปด้วยเหมือนเด็กนั่น
ฉันไม่เคยทำงานอะไรเสียหายอย่างที่คุณกล่าวหา
เข้ามาได้ยังไง ไม่เห็นแล้วว่าเขาประชุมกันอยู่ ไร้มารยาท
เข้ามาก็ดีแล้ว ฉันขอถามเธอหน่อย คลิปที่ทุกคนก็เห็นทั้งหมดเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง
ได้สิคะ
โจรที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเป็นโจรบ้างล่ะ ฟังไปก็เสียเวลาเปล่า
ใช่ เพราะว่าเธอจะทำหรือไม่ทำเนี่ย มันก็มีคลิปข่าวออกไปแล้วคนเขาก็เห็นกันไปแล้ว หลักฐานมันคาตา จะไปเปลี่ยนความคิดคนที่เห็นคลิปข่าวนั้นได้ยังไง ฉันว่าเธอกลับไปเถอะ ที่ศรีวรรณาเนี่ยไม่ปั้นนักร้องที่มีประวัติไม่ดีอย่างเธอ